สวัสดีค่ะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยเหมือนฝัน นี่ยังนึกว่าตัวเองฝันอยู่นะคะ เป็นเห็ด morel Morel ห้าดอก เจอห้าดอกก็ไม่เป็นไร ดีใจแล้วค่ะ ดีใจจังเลย แต่เสียดายที่ว่า ที่ว่าไม่มีเวลามากพอที่จะเดินหาอีก คิดว่าในเมืองนี้ค่ะจะต้องมีเห็ด morel ขนาดนี้อยู่ในที่บริเวณบ้านร้างนะคะ เป็น เป็น เป็นบ้านร้างเลยแหละ ยังมีเห็ด morel เลย ตรงนั้นจะมีต้นแอปเปิลแล้วก็ต้นอีกต้นหนึ่งเป็นดอกสีขาว ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร ธรรมชาติ morel จะขึ้นอยู่บริเวณร่มเงาของ tulip tree แล้วก็ต้น elm แล้วก็ต้น ash นะคะ แต่ตรงจุดนั้นที่เห็นได้ชัดคือแอปเปิล ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ